สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Harvest Moon Back to Nature นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะพาไปหาผล Power Berry ทั้ง 10 ลูก และพาไปตกปลาในตำนานทั้ง 6 นะฮะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ มาเริ่มกันเลย ลูกแรกนะครับ เราสามารถหาได้จากในเหมืองนะฮะ ให้สุ่มขุดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าโชคดีก็ได้เจอไวนะฮะ เห็นไหมครับ เมื่อกี้ก็เจอลูก Power Berry ไป 1 ลูกแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปดูลูกที่ 2 กันต่อเลยนะครับ ลูกที่2นะครับ ให้มาทางที่จะไปภูเขามาเธอร์นะฮะ เราจะเห็นต้นไม้ใหญ่อยู่1ต้นนะครับ ให้ทำการสับลงไป และเราก็จะได้ยินเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ บอกว่าอย่าโค่นฉันลงเลย ฉันมีอายุมากกว่า100 ปีแล้ว ได้โปรดอย่าโค่นฉันลงเลยนะ ให้เราเลือกข้อ2นะครับ ขอบคุณท่านมากๆเลย เราจะให้สิ่งตอบแทน สิ่งนั้นก็คือลูก power berry นั่นเองนะครับ ต้นไม้ต้นนี้นะครับ ก็จะเหมือนกับนิทานที่แมรี่เคยให้เราอ่านนะฮะ ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนหน้านี้มานะฮะ มันก็จะเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลบอกใบ้ให้เราทราบนะครับ เดี๋ยวไปดูลูกต่อไปกันเลยครับ ลูกที่3นะครับ ก็จะเป็นการสุ่มการตกปลานะฮะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับ ถ้าเราโชคดีนะครับ เราจะสามารถตกผล power berry ได้อย่างไวนะฮะ ไปดูลูกต่อไปกันเลยครับ ลูกที่4นะครับ เป็นการโยนผลิตผลจำนวน5ครั้งลงบ่อน้ำเทพธิดานะฮะ แนะนำให้โยนเป็นช่วงเช้านะครับ เทพธิดาก็จะให้รางวัลตอบแทนก็คือผล power berry นั่นเองนะฮะ ไปกันต่อเลยนะครับ ลูกที่5นะครับ เราจะได้รับจากเทศกาลแข่งขันว่ายน้ำนะฮะ เราจะต้องได้ที่1เท่านั้นนะ เดี๋ยวมาว่ายน้ำแข่งให้ชนะสักแป๊บหนึ่ง เอาออกตัวช้าด้วย ว่ายต่อฮะ เคเบรกแป๊บ ว่ายต่อสักนิดนึงเบรกก่อนนะ ยิงยาวแล้วนะฮะตอนนี้ ที่1ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แหมธรรมดาซะที่ไหน หลังจากที่ประกาศผลชัยชนะนะครับ เราก็จะได้รับลูก power berry มารับประทานนั่นเอง ไปดูลูกต่อไปกันเลยนะครับ ลูกที่6นะครับ เราจะได้รับในงานเทศกาลวิ่งแข่งม้านะฮะ เดี๋ยวเรามาแข่งม้าก่อนนะครับ วิ่งไปเลยฮะ ตอนนี้ รอใจเขียวครับ ใจเขียวเสร็จแล้วก็พุ่งเลยฮะ พอเหลืองแล้วก็เบรกก่อนสักนิดนึง โอเคครับ สเต็ปสุดท้าย ใส่ยาวเลยฮะ เขาจะใช้ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ หลังจากแข่งขันเสร็จนะครับ ให้เรามาคุยกับคุณโทมัสนะครับ เพื่อนำเหรียญนะครับมาแลกเปลี่ยนนั่นเอง ก็จะอยู่ที่รายการแรกนะครับ ลูก power berry ก็จะมีราคาอยู่ที่ 1,001 เหรียญนะฮะ เราก็กดซื้อเลย เราก็จะได้ลูก power berry มารับประทานนะฮะ เอาละครับไปดูลูกต่อไปกันเลยนะฮะ ลูกที่7นะครับให้มาทางที่จะไปภูเขานะฮะในฤดูหนาวนะ ให้เราไปยืนอยู่ด้านหลังของเหมืองนะครับเป็นเหมืองอันที่2นะฮะ แล้วกดปุ่ม X นะครับ เราก็จะได้ทานลูก power berry นะครับเดี๋ยวไปดูลูกต่อไปกันเลยนะฮะ ลูกที่8นะครับก็ให้เรามาขุดในเหมืองที่2นะครับทางขึ้นภูเขานั่นเอง ก็ให้เราขุดไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าเราโชคดีก็จะได้เจอกับลูก power berry อย่างไวนะฮะ เอาละครับไปดูลูกต่อไปกันเลยนะฮะ ลูกที่9นะครับให้เราเปิดทีวีดูในวันเสาร์นะฮะ แล้วไปที่ช่องช้อปปิ้งนะครับ ถ้าเราโชคดีนะครับในวันนี้นะครับก็จะมีการประกาศขายลูก power berry นะฮะ ราคาจะอยู่ที่ 5,000 นะครับ ให้เราไปที่โรงแรมนะฮะ ให้มาที่โทรศัพท์นะครับ เสียค่าโทร 10G นะฮะ เราก็จะทำการโทรไปสั่งสินค้านะครับก็คือลูก power berry นั่นเอง ในราคา 5,000G ในการรับของนะครับใช้ระยะเวลา 3 วันนะฮะ ผมก็ว้ามา 3 วันแล้วนะฮะให้เราออกจากบ้านนะครับ ลูก power berry ที่สั่งไว้นะครับก็จะมาส่งถึงบ้านโดยแซกนะฮะ เราก็จะรับประทานอย่างอร่อยเลย เอาละครับเดี๋ยวไปดูลูกสุดท้ายกันเลยนะฮะ ในการรับลูกสุดท้ายนะครับให้เราทำการปลูกดอกไม้นะครับมากกว่า 90 ดอกขึ้นไปในฟาร์มของเรานะฮะ หลังจากที่เราปลูกดอกไม้เกิน 90 ดอกแล้วบานทั้งหมดแล้วนะฮะให้เราออกจากบ้านนะครับ เราจะพบว่าแอนนามาที่บ้านของเรานะครับ เธอก็บอกว่าดอกไม้มันมีกลิ่นหอมมากเลย แถมสวยงามอีกต่างหากนะครับดอกไม้ที่เราได้ปลูกไว้เธอก็เลยมาขอเราสักหน่อยนะฮะ ให้เราตอบข้อแรกนะครับก็คือให้เธอเลือกตามที่เธอต้องการได้เลย แล้วเธอก็จะให้ลูก power berry เป็นการตอบแทนเรานะฮะ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการหาลูก power berry ทั้ง 10 ลูกนะฮะเดี๋ยวเราไปตกปลาในตำนานกันต่อเลยนะครับ เอาละครับต่อจากนี้ไปนะครับก็จะเป็นการหาปลาในตำนานทั้ง 6 นะฮะเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนนะครับก็คือการมาหาปลาดุกนั่นเองนะฮะ ในการมาตกปลาดุกนะครับเราสามารถตกได้เฉพาะฤดูหนาวนะฮะให้มาที่เหมืองที่2นะครับก็คือเหมืองที่อยู่ทางภูเขานั่นเองแล้วก็ทำการขุดลงมาจนมาถึงชั้นสุดท้ายนะครับเราจะพบว่ามันจะมีทางเชื่อมต่อนะครับให้เราเดินไปข้างในนะฮะ แล้วที่สำคัญนะครับในการหาปลาในตำนานนะฮะ เราจะต้องมีเบ็ดขั้นที่2นะครับ ในการรับเบ็ดขั้นที่2นะครับเราจะต้องมีปลาในบ่อมากกว่า50ตัวขึ้นไปนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาตกปลากันเลยนะฮะ ก็ให้หามุมตกปลานะครับชอบตรงไหนก็เหวี่ยงเบ็ดไปตรงนั้นเลย ในการหาก็แล้วแต่ดวงว่าจะได้เจอไวหรือช้า ผมก็ตกได้ปลาดุกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราจะเห็นว่าในช่องของเมนูนะครับ ก็จะมีรูปภาพของปลาในตำนานนะฮะ แต่ไปหาตัวที่2กันต่อเลยนะครับ ปลาตัวที่2ที่เราจะมาหานะครับ ก็คือปลาแองเกิลนะครับ ในฤดูหนาวนะฮะ ที่ชายหาดหลังจาก4ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ให้เรามาตกปลานะฮะ ชอบมุมไหนก็ตกมุมนั้นได้เลยนะฮะ เมื่อกี้ได้ปลาตัวใหญ่มา ยังไม่ใช่เป้าหมายของเรานะฮะ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ เมื่อเราตกได้นะครับ เราก็จะโยนลงสู่ธรรมชาติเหมือนเดิมนะฮะ เมื่อเราเข้ามาดูที่เมนูนะครับ เราก็จะเห็นว่าเป็นรูปภาพของปลาแองเกิลอยู่นะฮะ เอาละครับ เดี๋ยวไปหาตัวที่3กันต่อเลย ตัวที่3นะครับ ไม่ใช่ปลานะฮะ แต่เป็นหมึก ตกได้เฉพาะฤดูร้อนเท่านั้นนะครับ ส่วนวิธีการตกนะครับ ให้เราโยนปลาตัวเล็กลงทะเลไปก่อน จากนั้นก็ตกปลาได้เลย เอาได้กระป๋องเฉย ปะโถ อ้าว รอบที่2 ไม่ทันเฉย เรียบร้อยแล้วนะฮะ ได้หมึกมาแล้ว ให้เราทำการกดไปที่เมนูเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีรูปภาพหมึกอยู่ในเมนูแล้วนะฮะ เอาละครับ ไปตกตัวต่อไปกันเลย ตัวที่4นะครับ ก็เป็นปลาที่มีลักษณะยาวๆนะฮะ ไม่แน่ใจนะครับว่าเรียกว่าอะไร ให้เรามาตกที่บ่อน้ำเทพธิดานะฮะ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขด้วยนะครับ ว่าเราจะต้องมีเมนูอาหารปลาทั้งหมด3ชนิดขึ้นไป อย่างแรกที่ผมยกตัวอย่างนะครับ ก็คือซาชิมิ อย่างที่2ก็เป็นซูชินะครับ แต่ว่าใส่ซาชิมิไปด้วย อย่างที่3นะครับ ก็คือปลาย่างนั่นเอง เมื่อเราทำตามเงื่อนไขได้แล้วนะครับ ให้เราตกปลาได้เลยนะฮะ ก็วัดดวงกันไปว่าจะได้เร็วหรือช้า เรียบร้อยแล้วนะฮะ ให้เราเข้าไปดูที่เมนูนะครับ เราก็ได้ปลามาแล้วนะฮะ เรื่องปลาผมก็ไม่ค่อยเก่งนะครับ อาจจะเป็นปลาตระกูลชานะฮะ ซึ่งถ้าเกิดผมเข้าใจอะไรผิดไปก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ เอาละครับ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยนะฮะ ตัวที่5ที่เราจะมาตกกันนะครับ ก็คือปลาซีบีม สถานที่คือชายหาด ยกเว้นฤดูร้อนนะครับ เงื่อนไขโหดมาก เราจะต้องขายปลามากกว่า200ตัวขึ้นไปด้วยตัวเองนะฮะ ตะกร้าไม่สามารถช่วยเราได้เลย เอาละครับ มาตกปลากันเลยดีกว่า เอา เอียงครับเนี่ย ดึงไม่ทันเฉย เอาได้ปลาตัวใหญ่ เอาไหมเอาไหม โอเคได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ สีนี่แบบจัดจ้านมากนะฮะ เราก็ตกได้ทั้งหมด5ตัวแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูตัวสุดท้ายกันเลยดีกว่า สำหรับตัวสุดท้ายนะครับเป็นปลาคาร์ฟนะฮะ ในการตกตัวสุดท้ายนะครับมีเงื่อนไขอยู่ว่าเราจะต้องตกปลาในตำนานทั้งหมด5ตัวครบแล้วนะฮะ จากนั้นนะครับให้มาที่ทะเลสาบใกล้ๆภูเขานะครับเพื่อทำการตกปลาก็ให้เราหาจุดตกปลานะครับจะตกที่สะพานก็ได้นะฮะ แต่ถ้าตกมุมนี้เราจะมองไม่ค่อยเห็นไง เห็นไหมได้ปลาตัวเล็กด้วยไม่เอาดีกว่า มันมองไม่เห็นข้างล่างนะฮะ เราจะไม่เห็นว่ามันดุกดิกดุกดิกดุกดิกยังไงนะฮะ ดึงเลยตัวเล็กอีกแล้ว โอ้ไม่มันบ่ใช่อะสู มาหรือยัง โอ้โหขอบคุณครับคราวนี้เป็นซากมาเลย ขอบคุณครับปลาตัวกลาง แล้วตำนานไปไหนเนี่ย เอาเรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว เดี๋ยวไปดูที่เมนูกันนะฮะ ตอนนี้ผมก็มีปลาในตำนานทั้ง6ตัวครบแล้วนะฮะก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครั้งนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ